เรามาเล่น Dirty Trip นะผมมีสูตรหนึ่งว่ะคุณติ๊กเดี๋ยวผม โชว์ให้ดู เคยนอน <laughs> นอน 2 ทุ่ม ตื่นเที่ยงโอ้โห2 ทุ่ม
โอ้นอน
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 10 โมงโอ้โหคุณนอนเกือบ20 ชั่วโมงนะครับโอ้สุขภาพโคตรดีบอกเลย
ผมว่ามันดีเกินนะครับนั่นอ่ะ
สุขภาพโคตรดี ตื่นมาหน้าใสกิ้งอ่ะ <laughs> เดี๋ยวใช้ยูทูบเบอร์ซีโซในการประกอบประตูดีกว่า
โอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวดูก่อนว่า
ผมใส่หน้ากระจังรถก่อน
กระเป๋ามีอะไร คุณประกอบอะไรเดี๋ยวผมดูของก่อนว่ามี item เปล่า
เอ้าอันนี้มันคือตรงไหนของรถวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าไม่มีมีแต่ดาบ
โอ้ตรงท้ายนี่ว่าท้ายรถผมว่านึกว่าอยู่ไหน
มาเดี๋ยวผมเติมน้ำมันละเติมน้ำมันแล้วออกเดินทางกันดีกว่า
ได้ครับผมได้
ที่จริงมันมีอีกอันหนึ่งนะนี่แต่ว่าเดี๋ยวบกไว้ก่อนบกไว้ก่อน
ได้ เวลาน้ำมันหมดใช่ไหมเดี๋ยวเรา
เวลามันหมดเราบกไว้ก่อนเราบกไว้ก่อน
เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมติดแผงโซลาร์เซลล์ล่องหนก่อนไว้บนหลังคารถนะครับผม แบบน้ำมันหมด
ไหนวะ
ไม่แผงโซลาร์เซลล์ล่องหนไง
อ๋อมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวน้ำมันหมดปุ๊บเดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานนะครับผม
จัดมาดิเดี๋ยวไปเอายางรถอีกก่อนยางรถอยู่หลังๆ2 อัน
แต่เราต้องเก็บอะ
3 อัน4 ล้อเอ้ยเอามาเลย
เราต้องเก็บอาหารไปด้วย
นอนตี 2ไม่ได้ดิเพื่อน นอนตี 2มันก็ตื่นมามันก็ไม่เหมือนคนนะสิ นอนตี 2ตื่นมาก็เป็นอีกคนหนึ่ง
โอ้แล้วคุณใส่ไว้บนหลังคารถเลยครับเนี่ย
โอ้ อยากบอกชื่อนะอยากพิมพ์เป็นภาษาญี่ปุ่น แต่ว่าพิมพ์ไม่เป็น ผมก็อยากรู้ด้วยสิว่าชื่อคุณชื่ออะไรมันอ่านว่ายังไงอะ
เดี๋ยว ขออัปเดตมาใหม่เหรอ มีลานจอดฮอด้วย
ไหนครับ ใช่ครับสำหรับคนที่เติมเอาฮอไง
อ๋อผมไม่ได้เล่นกี่เดือนแล้ววะเนี่ยผม
มันก็จะมีฮอแต่ว่าเรามั นสายจนอะเราไม่มีหรอกฮอเรามีแต่เฮ
อ่ะใครจะขับรถ
ผมขับให้ก็ได้ผมมันพลขับ
ได้ ไปกันเลยแล้วยางโอ้โห
เอายาง ยางไปด้วยยางไปด้วยโอเคไปไปไป
ไปยางหายแล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวเผื่อน้ำมันหมดเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู
ไป
อ่า go go go
ตอนนี้เราได้เหยียบรถออกสู่สุดทะเลทรายซาฮารานะครับทุกคน
โหเพื่อนเพื่อนบอกนอนไม่ได้ติดสาวในจีอยู่
โอ้โห
สุดโหดว่ะ
นี่คุณป๋องได้ขับรถมุ่งสู่แอฟริกาเหนือ
ทะเลทรายอ๋อ
ขึ้นไปหาความ อะไรนะร่มรื่นของต้นไม้และชุ่มชื้นของเมฆหมอกนะครับผมตอนนี้เราอยู่อเมริกาใต้ ผมแบกกึก
มัน แบ็คเกอร์
แล้วก็
เฮ้ยชื่อญี่ปุ่นอ่านว่าอะไรไม่รู้ครับ
วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดคนเดียวโดยที่จะมีตากล้องตามไปแค่หนึ่งคนนะครับผม
เพื่อน เออไม่ตากล้องตามไปเป็น10อะ จอดรถตรงนี้แล้วก็จะเอาอาวุธในตำนานออกมา เกมนี้มีกระเป๋าด้วยนะคุณรู้ไหม
กดยังไงครับ
กดไอครับ ผมมีดาบคาตานะว่ะสว
เอ้าแล้วทำไมผมไม่มีอะไรอ่ะ
ง เพราะว่าคุณต้องเก็บมาก่อนครับ เก็บใส่กระเป๋าไว้
อ๋อ
สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมนี่ฟันเลยฟัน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 ตายตายตายฟันฟันเฮียฟันตายสัตว์ตายตาย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮียโคตรโหด
ลองมาจัดการไอ้ตัวในบ้านหน่อย
ครับคุณเจ ไหนครับคุณติ๊ก
ในบ้านโอ้ยมาแล้ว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 
ออกมาครับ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 เดี๋ยวเราขนของที่มันไม่จำเป็นออกมาก่อนนะ
เอา เราต้องอัดมัน
มันเคียงมันเคียงมันเคียงใจเย็นครับคุณติ๊กใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
ผมเอาทางออกมาแล้วไปผมให้คุณแบกกักเข้าไปก่อน
ตังก่อนเก็บตังก่อน ได้เลยครับแบกกึก
นี่ฟันทะลุกำแพงเลยเนี่ย
ไหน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 เดี๋ยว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 
นี่มานี่เลย เออ
เก็บดาบก่อนดาบก่อน
เอา ผมเก็บอะไรมา กินแม่งหมดอ่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้คือน้ำมันเครื่องเหรอ
ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะ
นี่เข้ามา
เปียง เปียง
นี่คุณมาฟันตรงผมนี่
เปียง ไหนไหนไหน
นี่มันทะลุกำแพงนี่เลยนี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ออกครับออกครับมันติด มันติดคุณมันติดคุณ
โอ้โหนี่ไป
ก็มาดิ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 
เดี๋ยวผมน้ำมันเครื่องไปเติมก่อน แป๊บนึงนะ
เฮ้ย อ้าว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 
โอ้แล้วคุณป๋อง กระจังหน้ารถก็ไม่ใส่มา
ครับ เฮ้ยมันเออมันเออเออ
<laughs> คุณเอาของคุณอย่าเสียเชิงนี่คุณป๋อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจับดาบผิดด้านมาเอาใหม่เอาใหม่
แป๊บนึงนะ ผมเติมน้ำมันเครื่องก่อนเดี๋ยวแบกกัก
เอาเลยครับเอาเลย
ผมดูแลรักษาเครื่องเอง
นี่มันต้อง หมุนลายนี้มันต้องหมุนลายนี้
โอเคน้ำมันเครื่องเต็มแล้ว
อะเฮ้ยฮึบปาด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 
โอ้
ทำการ อ้าว
ผมรู้สึกผมทะเลาะกับมือตัวเองมากเนี่ยตอนนี้
ปาดปาดปาดครับปาดตาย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 ซะ
หยิบจับอะไรไม่ได้ดั่งใจเลยผมตอนนี้
ตาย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  เหี้ยตายสัตว์ตาย
มา
ที่จะเข้าไปครับใกล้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 ตายแล้วใกล้
ให้ผมลองฟันดูไหมเดี๋ยวคุณจะดูก่อน มันมีตัวข้างในอีกนะตัวหนึ่ง
แล้วผ มเติมไปผมเติมไป
เอาดูดิ
ฮึบจักฮึบจักฮึบ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายละตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหี้ยดาบติด
สองตัว เฮ้ยมันมีกระเทียมว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันอยู่ประตูนี้มันอยู่ประตูนี้
กันไว้กันไว้
นี่กันแล้วกันแล้วกันแล้ว
เฮ้ยมันมีระเบิดไหมมีระเบิด
เฮ้ยผมได้ขวานแล้วผมได้ขวานแล้ว
เออเอาขวานตีมันขวานตีมัน
ปึ้งปึ้ง โอ้ย
เออเออดังเป้งอ่ะดังเป้งอ่ะ โอ้แต่ติ๊กผมว่าบ้านหลังนี้ไม่คุ้มอ่ะ
นี่ โอ้ยฟันไม่โดนว่ะ
ครับคุณติ๊ก
มันดึงขวานผมไว้ว่ะ
ออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเรา อันนี้ก่อน
ผมฆ่ามันผมไม่รู้ตัวแล้วเอา
โอ้นึกว่าคุณตาย อย่าแตะทางเหลืองนะอย่าแตะทางเหลืองนะอันตราย
แล้ว ลองดึงขวานออกมาให้ผมหน่อย
ไหนครับอ๋อขวานมันติดกำแพง
เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกดิ
<chuckles> เตอร์เท่ากับเกย์มันกำลังต่อคุณโอ้โหเกย์ระบาดแน่เลยกูว่าอีกสักหน่อย <chuckles>
เหมือนผมครับเหมือนผม
<chuckles> โหติ๊กบ้านนี้ไม่คุ้มเลยว่ะ
โอเค เราจะเก็บขวานนะเรากด
เดี๋ยว
F เอาขวานใส่อ๋อแล้วก็กด
ต้องบอก
I เก็บกระเป๋า
ใช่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 
อ๋อ
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอเคโอเคอัปเดตใหม่นะทุกคนผมไม่รู้นะครับผมเนี่ย
แล้วของมันก็จะอยู่กับเราตลอดไปเลยเว้ย
อ๋อถ้าเราไม่ชีวิตไม่หานะครับผม
เออเฮ้ยถ้าเราตายเราไปเล่นเกมใหม่มันก็จะไปกับเราด้วย
อ๋อไปคุณป๋อง
สมมุติว่า มันแต่มันเก็บได้3ชิ้นอ่ะ
ไปเลย
เออ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
มาไปกันต่อดีกว่าเดี๋ยวเราบอก
อย่าลืมหักพวงมาลัยมาด้านขวานะครับเดี๋ยวเพลาขาดนะครับผม
ได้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  หนึ่งสองสามสตาร์ทรถ
เอาละครับผมตอนนี้ เอา
ฮะรถสตาร์ทไม่ติด
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มาเทียนบอด
คุณเติมอะไรอ่ะ
เติมน้ำเฮ้ย
เฮ้ยคุณเติมน้ำมันเครื่องเนี่ยคุณดูมันมีอะไรอยู่ในน้ำมันเครื่องบ้างมีทั้งแก๊สแล้วก็ดีเซล มาเลย คุณทำอะไรลงไปครับคุณติ๊ก
ไม่
โอ้โห
มันมีแค่แก๊สอย่างเดียว
โอ้โหแล้วคุณผสมทั้งดีเซลแล้วก็แก๊ส
แต่ผมถึงว่าเดี๋ยวมันเผาขาดไง
ปึ๊บ
ไป
สตาร์ท โอ้ติดง่ายอ่ะติดง่ายไม่ต้องทำการผ่านเครื่องหรือว่าอะไรทั้งนั้น
ไปเลยไปเลย
บ๊ายบาย <coughs> ตอนนี้780เมตรแล้ว
ผมเพิ่ง700เอง มาโคตรไม่ไกลอ่ะตอนนี้เจทุกคน
ใครยังดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามผมแล้วก็เพื่อนผมด้วยนะครับ
อุ้ยอุ้ย ด้านซ้ายมีบ้านคนมีบ้านคน
เออ
โอ้มันเป็นป้าย
อันนี้เป็นตู้ขายของ
อ๋อไปเลยไปเลยนี่ด้านขวามีด้านขวามี
เนี่ยตรงนี้มีตรงนี้มี
เรือผม
เดี๋ยวเรา ดูก่อนนะเอ๊ะ
แบกกึกนะครับผม
มีตัวมีตัวมีตัว
สองตัวว่ะ
เสร็จตูสัตว์นี่
กระเด็นหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไม่ตายโอ้โห
ไม่โดนว่ะจอดเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมลง
ได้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 
ฟันมันแรงๆเลยนะรอบนี้
สวัสดีคุณฟอร์ดเรซซิ่งนะครับเข้ามาแล้วฝากกดเอ้ยคุณฟันผมโดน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  เฮ้ยนี่ปาดปาดเหี้ยมาไอสัตว์ มาเหี้ยมาไอสัตว์มาเหี้ย
ผมจะ เป็นไงคุณไม่ได้ฟันเลยอ่ะ
อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงเฮ้ยข้างในมีระเบิดติ๊กติ๊กถอยมาครับถอยมาเดี๋ยวผมจะเสี่ยงชีวิตให้ดูปึ๊บ
หยุดยังอ่ะ
ยังครับยังยังยัง
ขวานผมคาอีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้วถอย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 
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว โอ้ตายเนี่ยตายสอง
โอ้ยขวานกับดาบปิว
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เอาอาวุธชิ้นเดียวของฉัน
โอ้ยผมจะตายผมจะตาย
ไม้
ผมเห็นดาบคาตานะอยู่ข้างใน
ออกมาครับออกมาออกมาออกมา
แต่ขวานผมมาหายเว้ย
ดีครับสวัสดีครับ
ดับเครื่องก่อนแล้วรถวิ่งหนี
เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ปะ
แม่ง
ถึงเวลาที่เราต้องไปแล้ว
เดี๋ยว เอาไซเรนก่อน
ผมว่ามันแสบตานะคุณบองนะ
เดี๋ยวจะเวลารถไหลจะได้รู้ไงว่ารถเราไปทางไหน กดแซด
อ๋อ
เออโอเค
สว่างจ้าซะเหลือเกิน
สว่างจ้าโห มองไม่เห็นเหี้ยเลย
ผิดทางหรือเปล่าครับผิดทางผิดทาง
เออผิดทางผิดทางผิดทาง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิดไฟดีกว่าวะ มีแค่โซลาร์เซลล์ก็พอ
ไม่ มันมองไม่เห็นทางนะ
โอเคหายอ้ออ้อ
เออโอ้ แม่ คือมันสว่างเข้ามาในรถเนี่ยเอา คือแบบ
เกมเกมดีเกมดี
เออ
ไม่เกมมันสมจริงอยู่คุณมองดูข้างบนมันจะมีหลอดไฟอยู่ว้า
โคตรแสบตา
นะครับ
โอ้แล้วไฟอย่างแสบตา
มามีตัวไหมมีตัวเฮ้ย
อุ้ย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 
เฮ้ยติ๊ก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 เข้ารถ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 
ประตูแล้ว
ล่อไว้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 
ประตูแล้ว
เออมันหย่มมันหย่มมันขย่ม
โอ้ เอาไปเลยไปเลยอย่าไปสนมัน
มีความรู้สึกว่าน้ำมันจะหมด
ยัง ไปอีกไปอีก อย่า
เฮ้ยลงไปสักทีดิวะ
อ้าว
อ้าวอ้าวเรียบร้อย
ไม่อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมดจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
ดึงเบรกมือ
ไม่ติด
ดูมันเหยียบรถดิ
ฮึบ
รถเขย่าไปเขย่ามา
เฮ้ยเอ้ยจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ